สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้มารีวิว Power Amp ที เค นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น แปดพัน นะครับ ของค่ายทาง จังหวัดอุบลราชธานีโขงเจียมนะครับ บ้านด่านนะครับ ก็ตัวนี้ก็ ที เค แปดพัน นะครับ ก็สมัยก่อนก็ใช้กันเยอะแยะนะครับ ก็ลูกค้ามาซ่อมครับผม ก็เลยถ่ายคลิปรีวิวให้ดูให้ชมด้านในกันครับ ด้านหน้าเป็นหน้าคาวแบบนี้นะครับ หน้าสวยๆแบบนี้นะครับผม ก็เขาบอกว่าเคลมว่าขับได้ข้างละสี่นะครับ ก็ขับได้ครับผม แต่ผมว่ามันไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่นะครับผม capa จะเยอะนะครับนี่ class G นะครับตัวนี้ เป็น class G นะครับ ก็คล้ายๆ เอ บี นั่นแหละนะครับ เอาง่ายๆนะครับ ที อาร์ เยอะเลยนะครับ แต่ว่า heat shrink จะเป็น heat shrink นะครับ หนาอยู่นะครับผมนะ หนาพอสมควรอยู่นะครับ แต่ว่าก็จะเป็นท่อแบบแคบๆหน่อยนะครับผมนะนี่ ครับ ที อาร์ ก็ มีรอยซ่อมมาอยู่นะนี่ เปลี่ยน ที อาร์ มาหรือเปล่า หรือว่าไม่เปลี่ยนแต่ว่าดูตัวนี้ดูใหม่ๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบหกคูณสองนะครับ สิบหกคูณสองนะ เยอะอยู่ ที อาร์ นะครับ เพราะว่าถ้าเป็น class G เขาจะเน้น ที อาร์ เยอะ capa เยอะเห็นไหม หม้อแปลงก็ใหญ่อยู่ แต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ถ้าพูดน้ำหนักโดยรวมผมว่าน้ำหนักจะไม่หนักเท่าตัว Vortex สามพันหกร้อย อาร์ เอ็ม เอส นะ ในเชิงน้ำหนัก แต่ว่าขนาดเครื่องนี่ก็จะ ความลึกน่าจะลึกกว่า Vortex นิดนึง หรือว่าเท่าๆกันนี่แหละนะครับ ความลึกของตัวเครื่องนะครับนี่ นะครับ แต่น้ำหนักไม่หนักเท่า Vortex สามพันหกร้อย นะ อาร์ เอ็ม เอส นะครับ ไม่หนักเท่านะครับ ก็ลูกค้านำมาเปลี่ยนพัดลมครับผม ว่าพัดลมเสียหนึ่งข้างแล้วก็ให้เปลี่ยนกระปุกฟิวส์หนึ่งข้าง นะครับ ก็ สายโหดนะครับของค่ายอุบลไดโอด bridge นะครับก็ แปด สิบ สิบสอง ตัว ด้านนี้อีก สี่ ตัวนะครับ อ่าเป็น class G นะครับผมนะ ก็คล้ายๆ เอ บี นะครับผมนะ บอร์ดไดอยู่ตรง balance นะครับ บอร์ดไดจะอยู่ตรง balance เลยนะครับ เป็นบอร์ดไดแล้วก็มาทำ super drive อยู่ตรง heat shrink อีกทีนึง นะครับนะ รีเลย์ก็มีให้ สาม ตัวนะครับ ขนานกันนะครับ ก็ดีนะรีเลย์แบบนี้ใส่มาเยอะๆก็ดี เพราะว่าแอมมันน้อยนะครับ ถ้าเป็นรีเลย์ทรงนี้นะ แอมมันน้อยนะครับ ก็ capa ก็ หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หกสิบหมื่นแต่ส่วนมากจะเป็นหมื่นไมโครฟาราดหมดนะครับ แต่ว่าจะต่างกันก็จะมี หกสิบสาม สามสิบห้า โวลต์ แล้วก็ร้อย ร้อยหรือเปล่าน่าจะร้อยนะครับตัวนี้ เห็นปะ นะ ก็ ราวๆนี้ครับผมนะใครที่หาใช้อยู่ก็ ลองดูตามท้องตลาดนะครับแต่ถ้าถามว่าขับข้างละสี่ได้ไหมขับได้ครับแต่ถ้าถามความอิ่มไม่ได้อิ่มมาก นะครับขับได้ครับแต่ไม่ได้อิ่มถึงกับกระแทกแบบสะใจแบบนี้ไม่นะ อ่ามันแล้วแต่งานแล้วแต่งานนะครับแล้วแต่คนชอบแบบไหนนะครับแต่ ถ้าถามผมน้ำหนักก็ไม่หนักเท่าตัว สามพันหกร้อย วี แซด นะครับผมนะแต่มันสามารถรับโหลดได้เยอะก็จริงนะครับข้อดีของมันก็คือมันโหลดได้ต่ำนะครับ สอง โอห์มก็คือโหลดได้เลยนะครับผมนะก็สามารถโหลดสองโอห์มได้นะครับผมนะ สำหรับเจ้า ที เค แปดพัน ตัวนี้นะครับ ใครที่หาอยู่ก็เอาไว้ตัดสินใจครับรุ่นนี้น่าจะเลิกผลิตแล้วแต่ได้ยินข่าวว่า กำลังจะทำออกมาอีกหรือผลิตเพิ่มเติมนะครับในล็อตนี้นะครับในแบบนี้นะครับอันนี้ก็มีหลายรุ่นนะครับ ที เค ก็มีหลายรุ่นนะ อ่า มี แปดพัน มีอะไรก็ว่ากันไปนะครับนะ แต่เท่าที่ดูจะเป็นชื่อรุ่นกับกำลังวัตต์น่าจะไม่ตรงกันนะครับผมนะ เท่าที่ดูเท่าที่ดูอันนี้เป็น ที เค แปดพัน แต่วัตต์จริงๆก็ไม่น่าจะถึง แปดพัน นะครับถ้าดูคร่าวๆเนาะ นะครับก็ไม่น่าจะถึงนะครับก็ ประมาณนี้ครับสำหรับใครที่ชอบขับได้หลายดอกนะครับ อืมขับได้หลายดอกก็คือข้างละสี่ไม่เกินสี่นะครับก็ขับได้ นะครับแต่น้ำเสียงก็ถือว่าดีอยู่นะครับแต่ถ้าความ ห้าวความอะไรต่างๆก็ อาจจะไม่ดีเท่าแอมบิดแต่แอมบิดก็จะมีข้อเสียนะครับนะ ข้อเสียของแอมบิดก็คือขับได้น้อยดอกนั่นเองแต่ว่ากำลังที่ได้มันก็จะดุดันกว่า นะครับใครที่หาอยู่ก็จะได้ตัดสินใจนะครับผมได้ถูกต้องนะครับไปขับกลางได้ขับเบสได้นะครับแท่นี้นะครับผมนะ อันนี้ไม่ได้มาขายนะนำมารีวิวไม่ต้องโทรมานะครับผมนะ ลูกค้าส่งมาซ่อมเลยนำมาให้ดูให้ชมนะครับปกติก็อยากถ่ายทุกเครื่องนั่นแหละแต่ว่าไม่ค่อยมีเวลานะครับผมนะ อยากถ่ายรีวิวทุกเครื่องเลยนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้า ที เค แปดพัน ของ จังหวัดอุบลราชธานีค่ายทางอุบลราชธานีนะครับโค้งเจียมบ้านด่านนะครับผมนะประมาณนี้นะครับ